โรติกไว้ที่หลัง ให้คนดูทำใจก่อน เดี๋ยวพอสองคนนี้ร้องต้องขึ้นเลท18 18 บวก
20 ช้อ
นี่จูบ
ลบด้วย
จูบเย้ยจันทร์ ลองดูนะถ้าเกิดต่ำไปหรืออะไรก็บอกครูนะ
โอ้
คีย์เลยครับพี่
โอ้ my god
เอาใครอัดให้เพื่อนลูกใครอัดให้เพื่อนอันนี้เร็วเร็ว
จะมาร้องแล้วคีย์ไม่ไหมเหรอ มันแน่เหรอครับมันไม่ใช่แม่เมฆมาทับเหรอมันแน่แน่เมฆเหรอฮะ แน่
ก็คือชี้ถึงเมฆ
แน่เมฆมาทับ
มาเลย
อ๋อ
เล่นแค่เที่ยวเดียวพอ
ลืม นะพี่เสียบอยู่นะ
ตั้งใจตองแล้วมา
ไม่ใช่ครับนั่นแหละ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม
จีบจีบจีบหน่อย
หันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
จีบน้องหน่อย น้องก็ไม่รู้เรื่องน้องไม่รู้เรื่อง หนูไม่รู้เรื่อง
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพองเนี่ยท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอ
ตั้งไมค์ดีๆมาตอง
ง
มีให
จันไม่มอง้น้องอายอะไร
อายกับใจเห็นดาวยังจ้อง
แม่เม
และเม ฆมาทับดับแล้วดวงดารา
ฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยนวลตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
กึ่งพูดได้เลย
อุ๊ยไว้ดูสิฉันไปเป็นกอง
นั่นแหละ ได้
โธ่อย่ารอสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
โอเค คีย์ สองคนสองคนโอเคไหม จริงๆมันก็คือประมาณว่านั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันคุยกันชี้นกชี้ไม้ตอนโพเพล
ลองเพิ่มสักครึ่งลองดูไหมมันจะได้ไม่ต้องจม
โพเพลอะไรประมาณเนี้ย
ลองเพิ่มสักครึ่ง
อ่ะลองบวกสักหนึ่งลองบวกดูให้น้องลองดู
บวกหนึ่งใช่ไหมครับ
ลองบวกแค่หนึ่งบวกแค่ครึ่งเดียว แต่เมื่อกี้ของเนเน่กำลังเพราะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
หายใจเข้า
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะ ไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึก
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นใน
จันไม่มองน้องก็ไม่มอ
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให
ง จันไม่มอง้น้องอายอะไร
ใจดาวยังจ้อง
แม่เมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอ
อุ้ยวาย
ง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้อย่ารอสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ขอเช็คตรงจันไม่มองอีกทีหนึ่งอ่ะจันไม่มองจันไม่มองพี่ตองร้องมาก่อน
จันไม่มองน้อง
จันไม่มอง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให
จันไม่มอง้น้องอายอะไร
ให้แก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
แน่เมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่
ก็ได้นะ
อย่ารอสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
หรือว่าแหลมไป แหลมไปใช่ไหมตองมันจม มันมีแค่ประโยคเดียวตอนนี้คือของเนเน่ยังดูแหลมแหลมพอขึ้นมาแต่ว่าจอง <laughs> ตองอะดีขึ้น ทีนี้ต้องถามเนเน่ด้วยอะว่า
นี่ขึ้นอีกได้ไหม
แล้วแต่
ขึ้นอีกครึ่งเนาะ
เอ้ยอุ่นแต่แหลมเสียงหนูเป็นคนเสียงแหลม
ลองดูไหม
มันแหลมไม่คือไม่ขึ้นกว่านี้แล้วคือบวกหนึ่งนี่น็อกมากสุดละ
เขารู้ทัน
เพียงแต่ตอนนี้กำลังดูว่าเนเน่คือแหลมไปหรือเปล่า
ไหวปะ
เพราะเพลงอย่างที่บอกวีคนี้มันต้องละมุนหน่อยคือถ้าเกิดน้องดูแล้วเหมือนกรี๊ดอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวัง
ลองใหม่ดูไหม เอาลองดูใหม่ก็ได้ครับ
อ่ะลองอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก้ำกึ่งอ่ะเพลงเนี้ย เนเน่หายใจลึกๆลองดู
ลองดี
ต้องลองเล่นมาเลย ที่ต้องโอเคอ่ะ แล้วร้องถือไมค์ดีๆถือไมค์ให้แบบตรงปากแล้วร้องให้อุ่นที่สุดเปิดคอเพิ่มขึ้น <coughs> ให้มันดูอบอุ่นหน่อยพี่ชายนั่งคุยกับน้องสาว
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
ลึกๆ
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอ
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ง จันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
แน่เมฆมา ทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่ารอสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
อย่าร้อง เนี่ยตอนจบของตองยังสามารถเปลี่ยนเป็นโน้ตสูงก็ได้นะโธ่อย่าร้องหรือท่านจะเลี้ยวมองดูเราอะไรเงี้ยคือสามารถได้ตอนจบตอนจบไปถึงตอนจบที่ดนตรีจบ
สูงไปไหมอ่ะ
ผมทำไวเบโต้ไม่เป็น
ไม่เป็นไรลูก
ไวเบส
เสียงแหลมไวมาก
มันแหลมแหลมเมื่อกี้คีย์อะไรอ่ะ
บวกขึ้นให้อีกหนึ่งที
มันต้องบวกแล้วอะมันเยอะมันเยอะ
เนอะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างต้นฉบับกับบวกหนึ่งเท่านั้นแล้วอะเพราะไม่งั้นเจ้านี้มันดูไม่น่าฟังแล้วดูไม่ใช่เด็กที่ไม่รู้เรื่อง <laughs> ดูมันโวยวายไปหน่อย
ชอบแบบไหนชอบแบบต้นฉบับไหม
ได้หมดจริงๆคือหนูก็เสียงแหลมไปไงหนูเป็นคนเสียงแหลม
อ่ะลองอีกทีหนึ่ง
ต้นฉบับไหม
ตอนแยกมองจันมองจันไม่มอง ไม่มอง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
อาปากกว้าง
จันไม่มองน้องอายอะไร
I can say
แม่เมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยว้ายดูสิฉันไปเป็นกอง
โธ่อย่ารอสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
สบายไหมหรือว่าไง
แต่ผู้หญิงแหลม
เมื่อกี้คือบวกหนึ่งไม่ได้มากกว่านี้แล้วลูกตองได้ไปต้องไปจัดการเพราะไม่งั้นน้องก็ไม่ไหวเพราะนี่คือน้องช่วยตองละ
บวกหนึ่ง
โอเค
เนาะ
เนาะอันนี้คีย์นี้เนาะ
คือเนี้ยเนเน่ช่วย
เพราะว่า
อันนี้บวกลบไปบวก
เต็มที่แล้ว บวกหนึ่ง
เพลงลูก
หนึ่ง
ใช่
กรุงส่วนใหญ่เสียงจะไม่ค่อยสูงไปแล้ว
เสียงไม่สูงใช่ คือร้องสูงไปมันไม่อุ่นไงมันไม่ละมุน
ปากกาอยู่ไหน
แต่ตอนนี้คือกำลังจะบอกว่าสองคนต้องช่วยกัน ของเนเน่จะมีปัญหาตรงจันไม่มอง น้องก็ไม่ให้อย่างเงี้ยใช่ไหมมันแหลม
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอา
มันแหลมมา
แต่ทีนี้ของตองก็มีปัญหาตั้งแต่โอ้นวลละ
ก
โอ
อองน้องจะอะไรเงี้ยโอ้อะไรเงี้ย
้นวลละออมันกลัวเพี้ยนตรงนี้ฮะ
ทำไมหันมาไกลๆสิ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไม
อองน้องจะ อายไปทำไมหันมาไกลๆครูว่า
มาไกลๆสิ จะอายไปไหนกัน
ตัวเชสตองต้องเปิดมากกว่านี้เพราะงั้นตองก็คือจะคือเขาเรียกอะไรอ่ะ
ให้เลย
มัน ไม่ลอยขึ้นมาคือมันเบาเกินอ่ะ ต้องให้ออกแรงเพิ่มอ่ะลูกร้องตัวต่ำต้องใช้แรงมากหน่อย
ครับ
อ่ะสรุปสองคน
บวกหนึ่งครับ
บวก
บวกหนึ่งไหม
หนึ่งเนาะ
เนเน่ช่วยพี่เขานิดนึง
แล้วบวกหนึ่งแล้วจะลบหรือจะเอาปกติเอาปกติไหม
นี่ก็ได้
ปกติก็ได้นะ
ต้องช่วยพัฒนากันอ่ะเอาไงคือจริงๆแล้วคือ
ปกติมันจะต่ำขนาดไหนครับ
อ่ะลองดูอีกทีหนึ่งจริงๆมันก็ไม่รู้สึกอะไรมากเพราะว่าบังเอิญว่าตองเสียงต่ำไง ตอนนี้คือครูกลัวว่ามันจะต่ำไปหรือเปล่าอะไรแค่นั้นแหละ
ลองปกติ
ให้ลึกๆ ลึก
โอ้นวลละออง
ๆน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆสิ จะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลัง